ทำไมนายคิดสั้นอะไรแบบนี้เนี่ยเฮ้ย อย่าลืมนะ ว่า ถ้านายได้ตัวฉันมันก็ความสุขแค่ชั่วคราวอะ แต่โทษข่มขืนมันหลายปีเลยนะ ทายาทคนเดียวของทักษสุดจะมาจบอนาคตเพราะผู้หญิงคนเดียวมันคุ้มแล้วหรอ
เทียนก็ยอมชาติดีๆสิ เดี๋ยวก็จบ ไม่ต้องใช้กำลังกัน เรื่องคุกเรื่องตารางชาติยอมได้ ขอแค่ได้เทียน ก็คุ้มแล้ว
แล้วนายไม่อายเหรอ เป็นถึงลูกเศรษฐีหน้าตาก็ดีแต่มาได้ผู้หญิงเป็นเมียเพราะขืนใจเนี่ยนะ ชาติ แม่นายอุตส่าห์ส่งไปอยู่วัดเพื่อที่จะได้รู้จักผิดชอบชั่วดีอะ ทำไมนายไม่สำนึกบ้างอะถ้าแม่นายรู้แม่จะผิดหวังแค่ไหนอะ
ชาติเป็นลูกชายคนเดียว ยังไงแม่ก็ต้องให้อภัย แล้วอีกอย่าง แม่ก็ชอบเทียนอยากให้เราได้เสียเป็นผัวเมียกันอยู่แล้ว
ฉันจะเกลียดนาย แล้วฉันก็จะไม่มองหน้านายไปตลอดชีวิต จริงๆ ตอนที่เจอกันครั้งแรก ฉันก็แอบชอบนายนะ แล้วก็มีใจมาให้นายตั้งนานแล้วอะแต่พ่อของนายเป็นศัตรูกับนายหัว ฉันก็เลยไม่กล้า แต่ถ้านายพาฉันหนีออกไป นายก็จะกลายเป็นฮีโร่ นายหัวก็จะอนุญาตให้เรารักกันได้ไง
เทียนหลอกชาติชาติรู้ชาติไม่โง่แล้วนะ
เออ งั้น ฉันให้นาย จูบฉันมัดจำไว้ก่อนก็ได้
ที่รักของชาติ จูบของชาติจะทำให้เทียนร้องขอชีวิต โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ทำงี้อีกแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ย
อ้าว อะไรวะ
ว่ากันเหรอเนี่ย โอ๊ย เทียน
ทำอะไรกันอยู่ทำไมไม่เปิดโทรศัพท์อีก
ใจเย็นๆนะคะคุณโรม คุณรักกับเทียนต้องกลับมาแน่ค่ะ ข้าวของก็ยังอยู่ครบ
จริงด้วยค่ะ เทียนไปกับรักเนี่ยก็ดีกว่าไปกับคนอื่นนะคะ
คุณรักกลับมาแล้วเหรอคะ
เทียน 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 พี่ลมจะต่อยผมทำไมอ่ะ เจ็บนะเว้ย
แกเอาเทียนไปไว้ที่ไหน
เทียนหายไปไหน
อย่ามาทำงงนะ เทียนบอกไปหาแกที่โรงเรียน ฉันตามไปที่โรงเรียนแล้ว ไม่เจอทั้งแกและเทียนแถมยังปิดโทรศัพท์ทั้งคู่ แกตอบฉันมา แกเอาเทียนไปไว้ที่ไหน
จะบ้ากันไปใหญ่แล้วพี่โรมผมพาเพื่อนๆฝรั่งไปเดินตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วก็ต้องอธิบายนู่นนี่นั่นก็เลยปิดเครื่อง เนี่ย ผมก็ซื้อขนมมาฝากเทียนเหมือนกัน พี่โรมนี่พี่ทุเรศมากเลยอะ
แล้วเทียนหายไปไหน
เองอะนั่งเฉยๆอยู่ตรงนี้เลย ส่วนนี้นางเนี่ย เดี๋ยวเฮียจัดการเอง
เฮ้ยไม่ได้นะเฮียพี่จะพาความบริสุทธิ์ไปจากเทียนก่อนผมไม่ได้
โอ้โหไอ้โง่ กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยอีนางเนี่ยมันอาจจะผ่านเลยมา101 7ย่านน้ำก็ได้ โอ้นี่เองยังฝันถึงผู้หญิงบริสุทธิ์อีกไงวะ
เฮ้ยเฮียอย่าผมไม่ยอม
เฮ้ย ยอมเหรอ มา ไก่อ่อนเลยไม่ยอม ไม่ยอมเหรอ นี่ไง เก่งนักเหรอ โอ๊ย นี่อีนางนี่ อยากตายเหรอฮะ
เฮีย เสโทรมา
โทรมาแล้วยังไงวะ
ให้เฮียโอนเงินให้เสเดี๋ยวนี้เลย
แล้วมาบอกทำไม มึงโอนไปให้เขาสิ
จะเอาเงินที่ไหนโอนล่ะเมื่อคืนเฮียเมาเอาเงินเสไปแทงฝั่งตรงข้ามหมดเลย